พนักงานหน้าเงินในออฟฟิศนั้นไม่มีใครที่ใจดีเลย ทุกคนต่างมุ่งหวังแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง มักจะรังแกเด็กฝึกงานที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ น้อยคนนักที่จะเห็นใจเด็กที่มาจากต่างจังหวัด และหนึ่งในนั้นคือน้องวิทย์ เขามักจะโดนสั่งให้ทำงานหนักๆ แม้บางครั้งงานนั้นจะไม่ได้เป็นหน้าที่ของเขา เขารู้สึกเหนื่อย เหงา และเหมือนกับว่าไม่มีใครสนใจ ทุกคนในออฟฟิศมองเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นเพียงแค่เครื่องมือทำงาน วันหนึ่ง ขณะที่วิทย์กำลังเก็บเอกสารในห้องประชุม เขาได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากห้องข้างๆ เสียงนั้นเป็นเสียงของพนักงานที่มักจะรังแกเขาทุกวัน เด็กฝึกงานคนนั้นไม่มีประโยชน์เลย เอามาทำงานแบบนี้มันเสียเวลาชัดๆ เสียงพวกนั้นทำให้วิทย์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังล่มสลาย แต่เขาก็พยายามเก็บความรู้สึกไว้ แต่วันนี้มันจะไม่เหมือนเดิม เสียงก้าวเท้าของใครบางคนดังขึ้นในทางเดิน วิทย์ไม่รู้ตัวว่าใครจะเดินเข้ามา แต่มันชัดเจนว่าไม่ใช่เสียงของหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานทั่วไป และแล้วก็มีการเคาะประตูห้องประชุม เสียงนั้นดังขึ้นอย่างหนักแน่น วิทย์หันไปมองประตู มันเปิดออก และเธอเดินเข้ามา ผู้หญิงในชุดสูทที่ดูสง่างามและมีเสน่ห์ คนที่ไม่มีใครเคยเห็นในออฟฟิศมาก่อน พนักงานทุกคนในห้องเงียบเสียงทันที เธอเดินมาหยุดตรงหน้าของวิทย์ พวกคุณกำลังทำอะไรกับเด็กฝึกงานของเรา เธอถามเสียงเย็นๆ ทุกคนในห้องตกใจ เพราะผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ใครอื่น เธอคือภรรยาของซีอีโอที่ปลอมตัวมาเพื่อดูการทำงานในบริษัท พนักงานทุกคนเงียบไป พวกเขารู้ทันทีว่าเรื่องนี้จะไม่จบแค่นี้ สายตาของภรรยาซีอีโอที่จ้องมองพวกเขาทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเย็นชาที่แผ่ซ่านออกมา เธอยิ้ม แต่ยิ้มนี้มันไม่ได้ดูเป็นมิตร มันทำให้พวกเขารู้สึกกลัว คุณคิดว่าคุณสามารถทำอะไรกับคนที่อ่อนแอว่าได้ไหม เธอถามเสียงต่ำ พนักงานหลายคนเริ่มหน้าแดง แต่มันไม่ใช่ความอับอาย มันคือความกลัวที่เริ่มเข้ามาแทนที่ วิทย์ไม่เคยคิดว่าเขาจะเห็นวันแบบนี้ และเขาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นวันที่ทำให้ชีวิตเขากลับมามีความหมายอีกครั้ง การเคลื่อนไหวของเธอเป็นเหมือนการตัดสินชะตากรรม ความสงบที่แผ่ซ่านในห้องทำให้ทุกคนไม่กล้าหายใจเสียงดัง และสิ่งที่เธอพูดออกมาถัดไปจะเป็นคำพูดที่จะทำให้ทุกคนต้องจดจำไปตลอดชีวิต วันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ทุกคนในห้องยังคงนิ่งเงียบ ไม่มีใครกล้าทำอะไร สายตาของภรรยาซีอีโอจับจ้องไปที่ทุกคน เหมือนกับว่ากำลังตัดสินพวกเขาทีละคน ความตึงเครียดในห้องเพิ่มขึ้น วิทย์รู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ลมหายใจของเขากระชับและเร็วขึ้น แต่ในที่สุด เสียงของภรรยาซีอีโอเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง วันนี้ฉันจะให้คุณทุกคนเห็นว่าการกระทำของคุณจะได้รับการตอบสนองอย่างไร คำพูดนั้นเหมือนกับเสียงฟ้าร้องในห้อง เธอยิ้ม ยิ้มที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีความเมตตาเลยแม้แต่น้อย พวกคุณคิดว่าเขาเป็นแค่เด็กฝึกงานใช่ไหม เธอถามเสียงต่ำ ทุกคนในห้องไม่กล้าตอบ พวกเขารู้ว่าเธอกำลังพูดถึงวิทย์ จากวันนี้ไป เธอหยุดคำพูด ทุกคนมองเธอด้วยความไม่แน่ใจ วิทย์จะได้เป็นหนึ่งในทีมงานสำคัญของบริษัทนี้ คำพูดนั้นเหมือนกับระเบิดที่ทำให้ทุกคนในห้องตกใจ แต่ความสะเทือนใจยังไม่หมด เธอหันไปมองพนักงานทุกคนที่ยังยืนอยู่ ถ้าคุณคิดว่าการทำร้ายเด็กฝึกงานจะทำให้คุณมีค่ามากขึ้น คุณคิดผิด เธอพูดเสียงที่ดังและชัดเจน ทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนกับการโดนฟาดด้วยคำพูดที่รุนแรง ภรรยาซีอีโอยิ้มอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากทุกทิศทาง จากนี้ไปพวกคุณจะทำงานในที่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเธอเดินออกจากห้องไป ทิ้งความเงียบและความสับสนให้กับทุกคนที่ยืนอยู่ในห้อง วิทย์ยังคงยืนอยู่ที่เดิม รู้สึกเหมือนกับว่าเขากลายเป็นคนที่มีพลังมากขึ้นในพริบตาเดียว พนักงานทุกคนในห้องต่างรู้สึกผิด แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นได้ มันจะไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว และสิ่งที่ภรรยาซีอีโอทำวันนี้จะทำให้พวกเขาทุกคนต้องคิดให้หนัก เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาทำกับคนอื่น ในห้องนั้น ทุกคนต่างเงียบเสียง แต่ในใจของพวกเขามีคำถามเดียว พวกเขาจะได้รับการลงโทษจากสิ่งที่ทำไปจริงๆหรือไม่ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ พนักงานในห้องยังคงยืนอยู่ในความเงียบ ทุกคนต่างรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในทุกๆ วินาที วิทย์ยังคงยืนอยู่ที่เดิม เขาไม่สามารถขยับตัวได้ หัวใจของเขาหมุนติ้วในอก แต่เขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกใหม่ในตัวเขา เขารู้สึกแข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนไปในทันที แต่พวกพนักงานในห้องกลับรู้สึกเหมือนตัวเองถูกลืม พวกเขาทุกคนมองกันและกันอย่างหวาดกลัว เหมือนกับว่าแต่ละคนกำลังเฝ้ารอคำตอบ คำตอบที่จะกำหนดอนาคตของพวกเขา เสียงประตูห้องดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของภรรยาซีอีโอ แต่เป็นเสียงของหัวหน้าฝ่ายบุคคล เขาเดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทางที่จริงจัง เขามองไปที่ทุกคนอย่างระมัดระวัง และเมื่อเขาหันมามองวิทย์ มันเหมือนกับว่าเขากำลังพยายามทำความเข้าใจอะไรบางอย่าง วันนี้ เขาหยุดคำพูดไว้ แล้วเดินตรงมาหาวิทย์ คุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่แท้จริง เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล แต่ทุกคำที่เขาพูดเหมือนจะเป็นคำสั่งที่ต้องปฏิบัติตาม พนักงานทุกคนในห้องยังคงเงียบ พวกเขามองวิทย์ด้วยความประหลาดใจ เพราะคำพูดของหัวหน้าฝ่ายบุคคลไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคาดหวัง วิทย์รู้สึกเหมือนว่าเขาไม่ใช่แค่เด็กฝึกงานอีกต่อไป ในตอนนี้ เขากลายเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในที่นี้ ทุกอย่างเปลี่ยนไป เขาไม่ต้องทนทุกข์จากการถูกกดดันและรังแกอีกต่อไป แต่สิ่งที่เขารู้สึกคือความหนักแน่นที่เติบโตขึ้นในตัวเขา ทุกคนในห้องไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำพูดของหัวหน้าได้ มันเหมือนกับว่าพวกเขาได้ถูกชี้ทางไปแล้ว ทางที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ วิทย์ยืนอยู่ในห้องนั้น รอคำตอบจากคนอื่นๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ พวกเขาทุกคนจะต้องตอบคำถามนี้ด้วยตัวเอง สิ่งที่พวกเขาทำกับคนอื่นจะกลับมาเป็นผลในที่สุดหรือไม่ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ พนักงานทุกคนในห้องต่างรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในจิตใจ วิทย์รู้สึกเหมือนว่าเขากำลังยืนอยู่ในจุดที่ไม่เคยมีใครกล้าเดินเข้ามา เขาหันมามองพนักงานทุกคนที่เคยรังแกเขา ตอนนี้พวกเขาเป็นเพียงแค่คนที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริง แต่เขาก็รู้ว่าเขายังไม่ได้ชนะ เขายังต้องผ่านการทดสอบมากมาย คำพูดของหัวหน้าฝ่ายบุคคลยังคงดังก้องอยู่ในหัว วันนี้คุณไม่ได้แค่เป็นเด็กฝึกงานแต่คุณคือส่วนหนึ่งของทีมที่สำคัญ แต่ในขณะเดียวกัน ในห้องนั้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด พนักงานบางคนพยายามหลบสายตา บางคนเริ่มขยับตัวไปมาเหมือนรู้สึกผิด แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะพูดอะไร วิทย์รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปอย่างไม่สามารถย้อนกลับได้ ในขณะที่หัวหน้าฝ่ายบุคคลเดินออกจากห้องไป วิทย์กลับต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น คำพูดของภรรยาซีอีโอยังคงติดอยู่ในหัวเขา วันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป วิทย์ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำอย่างไร เขามองไปที่พนักงานทุกคน พวกเขาทุกคนยังคงยืนอยู่ในที่เดิม วิทย์รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ แต่ก็รู้ดีว่าเขายังต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องทำให้คนอื่นเห็นว่าเขาคือใคร สิ่งที่พวกเขาทำกับเขาจะไม่ถูกลืม มันจะต้องจบลงอย่างที่เขาต้องการ และวิทย์รู้ว่าเขาจะต้องทำให้มันเกิดขึ้น แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับการทดสอบที่ยากลำบากก็ตาม ในวันนี้ วิทย์เริ่มเข้าใจแล้วว่า เขาไม่ใช่แค่เด็กฝึกงานที่ไร้ค่าคนนั้นอีกต่อไป เขาคือคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ และทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว วิทย์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น แสงไฟในห้องเริ่มมืดลงเล็กน้อย เหมือนกับว่าทุกอย่างรอบตัวเขากำลังหยุดนิ่ง แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความคิดมากมาย เขารู้ว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเอง และไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ พนักงานที่เคยรังแกเขา ตอนนี้พวกเขากลับดูเหมือนคนที่ต้องคอยระวัง บางคนเริ่มหันไปมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป วิทย์ไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไง เพราะในใจของเขามีทั้งความโกรธและความรู้สึกท้าทาย แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถถอยกลับได้ เขาต้องก้าวไปข้างหน้า วิทย์หันหลังให้กับพนักงานในห้อง ก้าวออกไปข้างนอก เขารู้ว่าเขากำลังจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ แต่ในครั้งนี้ เขากลับรู้สึกว่าเขามีพลังมากกว่าที่เคยเป็นมา เพราะเขารู้ว่าเขามีสิ่งที่ภรรยาซีอีโอเห็นในตัวเขา ความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และเขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไป เพราะเขารู้ดีว่า การเริ่มต้นใหม่มันไม่ได้มาโดยง่าย แต่มันคือสิ่งที่เขาเลือกจะทำเอง ทุกก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้า มันจะเป็นก้าวที่ไม่มีวันหวนกลับไป วิทย์ไม่เพียงแต่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น แต่เขาต้องพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเขาทำได้ และเขาจะทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาคือใคร ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด วิทย์เดินออกจากห้องด้วยความมุ่งมั่นในใจ แต่ในขณะเดียวกัน เขารู้ว่าเขากำลังเข้าสู่สนามรบที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ท่ามกลางเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้น เขารู้สึกถึงความตึงเครียดในทุกย่างก้าว ไม่มีใครให้คำแนะนำหรือคำมั่นสัญญา เขาเพียงแค่ต้องพึ่งพาตัวเอง และเขารู้ว่าเมื่อเขาก้าวออกไป ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วิทย์ไม่ได้รู้สึกกลัว แต่เขารู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่อยู่เบื้องหน้า หากเขาไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า เขาก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เขาคิดถึงคำพูดของภรรยาซีอีโอ คุณจะต้องรับผิดชอบต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ มันไม่ใช่แค่การเป็นเด็กฝึกงานอีกต่อไป แต่มันคือการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของเขา เขารู้ว่าเขาจะต้องทำงานหนัก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ เมื่อวิทย์เดินออกจากอาคาร แสงแดดเริ่มอ่อนลง ฟ้ากลายเป็นสีส้มสวย แต่สำหรับวิทย์ มันกลับดูเหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง เขาหันไปมองอาคารที่เขาเพิ่งออกมา และคิดว่าเขาจะต้องกลับไปในนั้น ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อทำงาน แต่เพื่อสร้างสิ่งที่เขาต้องการให้เกิดขึ้นจริง และเมื่อเขาหยุดเดิน เขารู้ว่าเขากำลังเดินทางเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีทางกลับ เขาพร้อมแล้ว และในตอนนี้ วิทย์ก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า สิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่สิ่งที่เขารู้แน่ๆ คือ มันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว วิทย์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มองไปที่อาคารที่เขาเพิ่งออกมา แล้วหันไปมองท้องฟ้า ที่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้ม ความคิดในหัวเขาหมุนวน เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นการตั้งใจ และการเริ่มต้นที่เขาจะต้องรับผิดชอบ เขาก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ เขารู้ว่ามันไม่ได้เป็นแค่การเดินไปข้างหน้า มันเป็นการเดินไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เขารู้ว่าเขาต้องทำให้ทุกคนเห็นเขา ไม่ใช่แค่ในฐานะเด็กฝึกงาน แต่ในฐานะคนที่มีพลังและความสามารถ ขณะที่เขาก้าวออกไปจากบริเวณอาคาร เสียงของเข็มนาฬิกาก็ดังขึ้นในความเงียบ ทุกวินาทีในตอนนี้เหมือนมีค่ามากขึ้น วิทย์ไม่รู้ว่าภาพในใจของเขาจะชัดเจนได้แค่ไหน แต่นั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำ เขาต้องทำให้คนอื่นเห็น เขาต้องทำให้พวกเขารู้ว่าเขาคือใคร และสิ่งที่เขาทำจะไม่ถูกลืม แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังเดินออกไปข้างหน้า เขาก็เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่เข้ามา มันเหมือนกับว่ามีใครบางคนที่ยังคงจับตาดูเขาอยู่ ไม่ใช่แค่พนักงานในห้อง ไม่ใช่แค่หัวหน้าฝ่ายบุคคล แต่เป็นใครบางคนที่เขายังไม่เคยรู้จักจริงๆ เสียงมือถือดังขึ้นในกระเป๋าของเขา วิทย์หยิบมันขึ้นมาดู เป็นข้อความจากหมายเลขที่เขาไม่รู้จัก ข้อความสั้นๆที่ทำให้เขาสะดุ้ง คุณยังไม่ได้รับการทดสอบที่แท้จริง ข้อความนั้นทำให้เขากลืนน้ำลายลงคอ วิทย์รู้สึกเหมือนว่าเขาถูกท้าทาย และเขารู้ว่ามันจะไม่หยุดแค่ที่นี่ การทดสอบที่เขาคิดว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆ ตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่เขาต้องพิสูจน์ทุกอย่าง ไม่มีทางกลับไปแล้ว วิทย์หันมองไปยังอาคารอีกครั้ง แล้วเดินต่อไปอย่างมั่นคง แม้จะรู้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่เขาก็รู้ในใจว่ามันจะเป็นการเดินทางที่ไม่มีทางย้อนกลับ ทุกสิ่งที่เขาต้องการจะทำให้เกิดขึ้น มันจะเริ่มต้นจากที่นี่ และไม่มีอะไรสามารถหยุดเขาได้ เวลาผ่านไปหลายเดือน วิทย์กลับมาในออฟฟิศอีกครั้ง เขาคิดถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จากการเป็นเด็กฝึกงานที่เคยโดนดูถูก จนกลายเป็นส่วนสำคัญของทีม ทุกคนในบริษัทเริ่มมองเขาในแง่ใหม่ พนักงานที่เคยรังแกเขา ตอนนี้กลับยอมรับเขาในฐานะคนที่มีศักยภาพ ไม่ใช่แค่เด็กฝึกงานที่ไร้ค่าอีกต่อไป วิทย์รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเอง แต่เขาก็ยังคงไม่ลืมความท้าทายที่เขาต้องเผชิญ ทุกอย่างที่เขาทำในวันนี้ มันไม่ได้เป็นแค่การพิสูจน์ตัวเองต่อคนอื่น แต่เป็นการพิสูจน์ตัวเองต่อความเชื่อในตัวเอง วิทย์ยืนอยู่ในห้องประชุม พนักงานทุกคนมองเขาด้วยความเคารพ ภรรยาซีอีโอยิ้มให้เขาอย่างพึงพอใจ คุณทำได้ คำพูดนั้นคือคำยืนยันจากทุกสิ่งที่เขาผ่านมา มันทำให้เขารู้ว่าเขาก้าวมาถึงจุดนี้ด้วยความพยายามและความตั้งใจ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ วิทย์ยิ้มให้กับตัวเอง และรู้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลง มันเริ่มต้นจากตัวเขาเอง เขาก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ เขาไม่ต้องหันหลังกลับอีกต่อไป เขารู้แล้วว่าเส้นทางข้างหน้า คือเส้นทางที่เขาสร้างขึ้นเอง และไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดเขาได้ การเดินทางของวิทย์ในวันนี้ คือการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า แม้จุดเริ่มต้นของเขาจะยากลำบากเพียงใด แต่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ และเขาก็ทำมันสำเร็จ การทดสอบที่เขาเผชิญหน้ากับมัน ในที่สุดก็กลายเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง วิทย์ยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า และทำให้ทุกสิ่งที่เขาเคยฝันถึงเป็นจริง เส้นทางนี้ของเขายังไม่สิ้นสุด แต่เขาก็รู้ว่า เขาพร้อมแล้วที่จะรับมือกับทุกความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า และที่สำคัญที่สุด เขาได้เรียนรู้ว่าความเชื่อในตัวเอง คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการก้าวผ่านทุกอุปสรรค เขาไม่เคยยอมแพ้ และนั่นทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ในที่สุด